ดู ใช่ใช่จริงๆด้วย ดู มันจิบให้เห็น มันจิบให้เห็น สวัสดียามเช้านะครับเช้านี้เธอผมจะใช้เป็นเหยื่อไข่เค่นนะครับตัวนี้เป็นของค่ายชงสิบหกกรัมเก้าเซนนะทุกคนวันนี้ผมต่อสายหน้ามาด้วยนะครับโอ้โหรอบแล้วกัดยับเลยเหยื่อขาดเหยื่อหลุด เดี๋ยวเช้านี้เรามาลุยกัน จิบดีเหมือนกันนะเช้านี้ คนป่าอะไรวิ่งเป็น ทิวเลยนะ เดี๋ยวลองตีใส่ดู ก็เป็นชะโด ดู ใช่ใช่จริงๆด้วย ดู ใช่ใช่จริงๆด้วย เขาวิ่งบนผิวน้ำทุกคน ลอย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  สุดแต้มแรกแล้วก็มาแล้ว ใช้ดีใช้ดี ไม่ยอมลงนะครับคือวิ่งทิวบน <laughs> วิ่งบนผิวน้ำเลยอะ แรงดีสุดๆเลย มายังไม่หมดยังไม่หมด ลำบากจริงนะ นี่ ร้อยหนึ่งแต้มครับ ร้อยแล้ว <sighs> อุ้ย เดี๋ยวขอเคลียร์อุปกรณ์แป๊บนะครับ กัดเป็นกบยางของค่ายชงนะครับไข่เค่นสิบหกกรัมเก้าเซนนะครับ ตัวนี้เราเก็บก่อน คนอยู่เยอะมากเลยวันนี้ โอเค เฮ้ยซุป ซุปโอ้ย เดี๋ยวเราจะตีปลาป่ากันดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็แปดโมงครึ่งแล้วทุกคน เราจะได้แต้มแรก ปลากัดข้างฝั่งดีมากเลยนะครับแต่ว่าผมติดใจตีจิบ เลยไม่ได้เข้านะครับไปมาดูกัน อุ้ยหลุด ตามมาทุกคนตอนนี้เรามาตีเป็นปับ ตอนนี้เรามาตีเป็นปับป่า ตอนแรกร้อยจิบอยู่ดีๆนะครับแบบ กัดข้างฝั่งดีมากนะครับ ตัวนี้เราปล่อยทุกคน มันเป็นปลา มันจะทำอะไรกิน หายใจนิดนึง ไปขอบคุณมาก วันนี้เรา ไม่มีเวลาทำปลานะทุกคน ไปปล่อยไปก่อน ใครอยากได้ก็ตกไปเอาเองนะ ผมไม่ตกให้นะ อยากปราบบาปคนเดียวครับ อยู่ มันจิบให้เห็น มันจิบให้เห็น จิบแล้วไม่ยอมลงครับแบบว่า <laughs> ลอยตัวค้างเลยอะ ยัดหน้าเลย แรงดี แรงดีจริงๆนะ กินใกล้ๆโอ้โหม่วงปัดตัวนี้ โหสับไม่ทะลุทุกคน เราสับไม่ทะลุครับ เดี๋ยวดูตรงนี้สับก่อน มันกัดใกล้ กัดใกล้กัดใกล้ โอเค ฮีดึงแต้มทุกคนโอ้ใส่ดีนะมีสามกว่าเหมือนกัน ไปพอตัวแรกนะครับ เหลือหัวเหยื่อให้ผมไปโดนชะโดกัดในป่าขึ้นมานะครับ กัดแบบหัวเกือบขาดแล้วอ่ะเราก็เลยเอาตัวนี้ตีซ้ำนะครับ จิบสังหารจิบสังหาร นี่ กับเป็นเหยื่อของค่ายชงนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะ ไข่เค่นสิบหกกรัมเก้าเซนนะครับ ชะโดไซส์ดีนะ ม่วงเลยครับกำลังเข้าคู่ นี่ตัวอย่างเหยื่อนะครับทุกคนนี่ เดี๋ยวใช้สีนี้แหละ